เปิดประเด็นข่าวค่ะ ยิ่งหนียิ่งแย่ นายกเยอรมัน เตือนตะวันตก ควรเจรจารัสเซียก่อนสงครามบานปลายกว่านี้ สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนเดินทางมายาวนาน ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงในเร็ววันค่ะ รัสเซียโจมตียูเครนอย่างหนักหน่วง จนประเทศใกล้ล่มสลาย ล่าสุด นายกเยอรมันออกโรงเตือน ตะวันตกควรเลิกหนีการเจรจากับรัสเซียก่อนทุกอย่างจะสายไปกว่านี้ โอลาฟ ชอล นายกรัฐมนตรีเยอรมัน ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อใหญ่ ใจความว่าชาติตะวันตกหากถอนตัวจากการเจรจาใดๆกับมอสโก เพิ่งจะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างแย่ลง และจะทำให้การขัดแย้งที่ดำเนินอยู่จบยากมากยิ่งขึ้น และได้ยืนยันต่อไปว่า ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องคุยกัน และหลังจากสงครามนี้สิ้นสุดลง เยอรมันก็จะทำการติดต่อกับรัสเซีย จะทำการสร้างสันติภาพและยืนยันที่จะอยู่ร่วมเคียงข้างกับรัสเซียทันทีที่สงครามสิ้นสุดลง ด้านจุดยืนของเบอร์ลินในสงครามครั้งนี้ เยอรมนียังคงส่งอาวุธสมัยใหม่ไปให้เคียฟ และยืนเป็นปราการป้องกันไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างนาโต้และรัสเซีย และพยายามอย่างหนักให้เกิดการเจรจาอย่างต่อเนื่องกับมอสโก เพราะนายกเยอรมันนั้นเชื่อว่าเป็นทางเดียวที่จะทำให้สงครามสิ้นสุดลง ไม่ใช่ยุทธวิธีทางการทหาร และมีสื่อยืนยันค่ะว่านายกรัฐมนตรีเยอรมนีและปูตินได้คุยโทรศัพท์กันเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา โดยได้ถกกันถึงสถานการณ์ต่างๆในยูเครน และทางนายกของเยอรมันก็ได้ประณามการโจมตีทางอากาศของรัสเซียว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน
มันหนึบญี่ปุ่นแท้ต้องนี่เลย ชิโนะมันหนึบอาหารคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำ ทำจากมันญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก low sugar อีกด้วยนะครับ มี สอง แบบให้เลือกสรรทั้งสีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสชาติหวาน และสีม่วงโอกินาวา นุ่มหนึบหนับละมุนลิ้นสุดๆ หนึ่งห่อขนาด สามร้อย กรัม ในราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เมื่อซื้อ หก ห่อ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท